สวัสดีค่ะไพ่เล่าเรื่องมาแล้วพร้อมกับขาตั้งอันเดิมด้วยนะคะ วันนี้แม่หมออยู่ที่ เอ่อชะอำนะ แล้วก็มา follow up เนี่ยที่โดนแมงกะพรุนด้วยเพื่อนๆ มันสาหัสเหมือนกันนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่ามันจะขนาดนี้ค่ะ ก็ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเรื่องราวที่คุณอยากรู้ แล้วก็อยากทราบดีๆ ขอให้ออกมาใช่และออกมาตรงนะ แม่หมอมีในเรื่องของอ่าขนมกรุบกรอบเดลิเวอรี่ด้วยนะเพื่อนๆ อันที่แม่หมอลงแม่หมอก็จะทยอยเอาลงแหละนะคะ ฝากติดตามฝากอุดหนุนกันด้วยนะ สามารถจัดส่งได้นะคะ ค่ะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ วันนี้ใช้ไพ่แม่มดนะ เนี่ยเห็นไหมมันเป็นไพ่อ่าเจ็ดเจ็ดดาบนะ ไพ่เจ็ดดาบไพ่แม่มดสำหรับสำรับนี้มันเป็นทิศทางของคนที่เขาแอบทำคนที่คุณนึกถึงเนี่ยนะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่แอบทำอะไรข้างหลังคุณอะทำลับหลังคุณลับลับล่อล่อมีลับลมคมใน คนที่คุณกำลังมาถามถึงจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ตรงไปตรงมานักในความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งเดี๋ยวต้องดูต่อไปว่าเออทำไมมันถึงได้เปิดเรื่องมา มันบ่งบอกตัวตนของคนที่คุณมานั่งถามถึงแบบนี้นะ เป็นคนที่ทำอะไรแล้ว ไม่ได้ตรงไปตรงมา เป็นคนที่อาจจะต้องมีผลประโยชน์เข้าแลก คนคนนี้ถึงจะยอม จะไม่เป็นคนที่ทำอะไรอย่างบริสุทธิ์ใจนักนะคะ เป็นคนที่ไม่มีความชัดเจนให้กับคุณมาก่อนด้วยนะ ในอดีตก็ไม่มีความชัดเจนให้กับคุณ The Moon หมายถึงความไม่ชัดเจนก็ได้ด้วยเหมือนกัน ความขมุกขมัวหรือการที่เป็นสถานะแบบไม่มีชื่อเรียก หรือสถานะแบบ มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนอะไรแบบนี้ค่ะ The Moon หมายถึงในค่ำคืนนี้ด้วยเช่นกัน คนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะนึกถึงคุณนะ ในค่ำคืนนี้มันอาจจะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์เกิดขึ้นกับชีวิตเขาในตอนนี้ทำให้เขาอะนึกถึงคุณนึกถึงในเรื่องของอ่าทิศทางที่เคยอยู่กันที่เคยมีความสัมพันธ์กันมาในอดีตวันนี้เขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ เหตุผลที่เขานึกถึงเพราะเวลานี้ตอนนี้เขาเจออุปสรรคหลายด้านมากในชีวิตของเขานะไพ่เจ็ดไม้เท้าลงในฝั่งของเขา เป็นปัญหาเอ่อรอบตัวเลยไม่อาจจะเป็นในเรื่องของปัญหา หนี้สินปัญหารถไฟชนกันปัญหาเอ่อในเรื่องของ การเงินการงานที่ไม่มีความมั่นคงได้หมดนะ เพราะเป็นลักษณะของหันหลังชนฝาแล้วนะ แล้วก็ต้องสู้กับทิศทางกับปัญหาที่เข้ามารอบด้านเพียงลำพังในลักษณะอย่างนั้น อาจจะไม่มีใครไปช่วยเหลือเขาไหมในลักษณะของ ให้เขาเป็น การเงินการทองเพื่อให้เขาเนี่ยผ่านพ้นกับอุปสรรคที่เขาเคยมีที่เขามีอยู่ตอนนี้เมื่อก่อนคุณอาจจะ support เขาด้วยการเงินการทองก็ได้ให้เขาผ่านอุปสรรคไปได้อะไรแบบนี้แต่ตอนนี้เขาต่อสู้ปัญหารอบตัวของเขาได้แค่เพียงลำพังไม่แน่นะไอ้เจ็ดปัญหาแปดปัญหาที่เขามีอยู่มันอาจจะใช้เงินแก้ไขปัญหา ซึ่งคุณอาจจะเคย support เขาในเรื่องของการเงิน ก็ได้นะแต่ตอนนี้คือตัวเขา pure ๆเลยเนี่ยเขาไม่เหลือใครที่จะช่วยเหลือตัวเขาเหมือนคุณเนี่ยที่คุณเคยหยิบยื่นช่วยเหลือเขามาเลยทำให้วันนี้เวลานี้ตอนนี้คนคนนี้ค่อนข้างคิดถึงคุณเป็นพิเศษส่วนคุณเป็น The World นะคุณหลุดพ้นจาก อะไรต่างๆที่มันมัดตัวพันตัวหรือหลุดพ้นจากความรู้สึกที่ไม่ดีก็เป็นไปได้ The World เนี่ยเป็นลักษณะที่เหมือนกับออกไปสู่โลกกว้างเพราะฉะนั้นตอนนี้สภาพความรู้สึกของคุณเปิดใจคุณเปิดคุณเปิดรับทิศทาง ในชีวิตน่ะรอบด้านมากขึ้นนะคะในลักษณะของการที่คุณน่ะอยากจะเปิดโอกาสให้กับชีวิตในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับความสัมพันธ์ใหม่ๆที่จะเข้ามาเปิดโอกาสในเรื่องของทิศทางการทำมาหากินความมั่นคงของชีวิตก็เป็นไปได้เพราะเวลานี้มันเป็นทิศทางคุณใจเปิดพอคุณใจเปิดคุณจะอยากรับรู้อยากจะเรียนรู้อยากจะเป็นในทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณอยากจะเป็นหรือสิ่งที่คุณไม่เคยได้ทำมาในอดีตนั่นเองนะคะมันเลยทำให้เหมือนกับว่าในขณะที่คนคนนี้ต่อสู้กับปัญหาด้วยความเครียดแต่คุณกลับเผชิญปัญหาหรือว่า เผชิญกับสิ่งที่คุณต้องเจออยู่เพียงลำพังอ่ะแบบไม่มีเขาอย่างเงี้ยคุณสามารถรับมือกับสิ่งตรงนั้นได้ดีนะ The World นี่เป็นลักษณะเหมือนกับว่าคนที่หลุดพ้นจากบ่วงพันธนาการทุกอย่างหลุดพ้นจากความตึงเครียดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะคะประมาณนี้เพราะฉะนั้นเวลาเนี้ยไพ่เก้าเหรียญที่ลงในฝั่งของคุณมันเป็นอ่าอะไรที่เป็นขยาย The World อีกทีมันบ่งบอกว่าเฮ้ยตัวของคุณน่ะตอนเนี้ย คุณน่ะค่อนข้างที่จะ เป็นอิสระกับชีวิตแล้วในทุกๆด้านแล้วก็มุ่งเน้นในเรื่องของการทำมาหากินสะสมเม็ดเงินเม็ดทองเพื่อเหมือนกับต่อยอดให้กับตัวเองต่อไปความสุขคุณอยู่กับการใช้ชีวิตการใช้ชีวิตต้องใช้เม็ดเงินนำพาใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณอาจจะไป take course เรียนอะไรที่คุณชื่นชอบหรือไปโฟกัสในด้านอย่างอื่นแทนโฟกัสงานเสริมก็ได้ด้วยเหมือนกันนะมันเลยทำให้เหมือนกับว่าเวลานี้คุณเติมเต็มให้ตัวคุณเองเรียบร้อยแล้วนะคะในขณะที่ตัวของเขาเองนะไพ่เจ็ดเหรียญลงในฝั่งของเขาตัวเขาเองก็จะคล้ายๆกับคุณเพียงแต่ว่าในเรื่องของเม็ดเงินเม็ดทองการประสบความสำเร็จและฐานะอาจจะต่างกันคุณอาจจะมากกว่าเขานิดนึงตัวของเขาอยู่ในลักษณะของคนที่กำลังเก็บเกี่ยวเม็ดเงินเม็ดทองรายได้ที่เขาได้มาแต่เขาได้มาเขาต้องกลับมาแก้ไขกับปัญหาที่เขาได้เคยก่อเอาไว้ในอดีตนะที่มันตามลุมล้อมเขาอยู่ในช่วงเวลานี้มันอาจจะเป็นปัญหาคลาคาซังจากที่เขาทำอะไรไม่ตรงไปตรงมาก็ได้ด้วยเหมือนกันถึงทำให้ชีวิตของเขาเจอกับอุปสรรคก็เป็นไปได้ค่ะนะเพราะฉะนั้นไพ่ เจ็ดเหรียญที่ลงในฝั่งของเขาเป็นทิศทางของคนที่ลงทุนลงแรงแล้วรอในลักษณะของเม็ดเงินเม็ดทองรายได้มันงอกมันออกดอกออกผลมาให้เขาในลักษณะอย่างนั้นซึ่งจะต่างจากคุณของเขาจะถึงขั้นแบบว่านั่งเฝ้ารอกันเลยทีเดียวเพราะปัญหามันรายล้อมเขาอยู่แต่ตัวของคุณอ่ะคุณทำอยู่บนความสุขแล้วคุณอยู่บนอิสระทั้งปวงไม่มีภาวะในเรื่องของการไปโฟกัสกับ อะไรที่มันผ่านมาหรืออะไรที่มันเจ็บปวดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในทิศทางของเขาตอนนี้มันเลยกลายเป็นเหมือนกับคนที่ยังอยู่ภาวะที่การงานยังไม่มั่นคงการเงินก็ยังไม่เสถียรเป็นลักษณะของการที่ทำมาหาไปทำมาหาใช้หนี้ในลักษณะอย่างนั้นมีปัญหารายล้อมรอบด้านแต่ปัญหาของเขาดูจากสำรับนี้มันน่าจะแก้ไขได้ด้วยเงินซะเป็นส่วนใหญ่นะเขาก็เลยนึกถึงคุณนั่นเองนะคะในค่ำคืนนี้เพราะคุณเคยเป็นคนที่อยู่ข้างเขาช่วยเหลือเขามาตลอดแต่ในอดีตเขาอาจจะมองไม่เห็นตรงจุดนี้ก็ได้นะคะ judgment เกิดขึ้นคุณตัดสินเขาไปแล้ว คุณจัดเขาไปแล้วกับการกระทำของเขาในอดีตที่มันไม่เคยมีความจริงใจเพราะว่ามันเป็นไพ่แบบนั้นจริงๆว่าตัวเขาไม่ได้จริงใจกับใครเขาเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมีลับลมคมในตลอดเวลามีเรื่องทำลับหลังคุณเรื่องที่ทำลับหลังอาจจะเป็นเรื่องที่คุณไปสืบรู้เองก็เป็นไปได้ judgment ที่ลงในฝั่งของคุณคือคุณตัดสินแล้วว่า ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่แฟร์ทั้งการรับและการให้มันไม่มีความซื่อสัตย์กันอยู่ตรงจุดนั้นมันไม่มีความตรงไปตรงมามันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับคุณลงทุนไปกับเขาแต่คุณไม่เคยได้รับความดีหรืออะไรกลับมาตรงทิศทางตรงจุดนั้นมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะไปตรงจุดนั้นนะคะในอดีตอะตัวตนของเขาอะไพ่เจ็ดถ้วยมันเกิดขึ้นคือเขาเป็นคนที่ทำอะไรมีทางเลือกคบคนก็คบคนเป็นลักษณะมีทางเลือกไม่ได้คิดถึงในเรื่องของ ความรู้สึกหัวจิตหัวใจอะไรของคุณมากนักนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับคุณไปจับโป๊แตกเขาได้ในอดีตอะค่ะว่าเขาคบคนหลากหลายไหมแล้วก็เหมือนกับไม่ได้หยุดหย่อนไม่ได้เลิกลากับคนเหล่านั้นแต่เหมือนกับว่ามีคุณเข้ามาเป็นหนึ่งในช้อยของเขาด้วยในลักษณะอย่างนั้นเมื่อมันมีการที่เหมือนกับยื่นคำขาดซึ่งกันและกันเพราะว่าเขาไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณเห็นป่ะไพ่เดอะมูนมันขึ้นเมื่อมันเหมือนกับว่าชัดเจนกับคุณไม่ได้อยู่กับล่องกระลอยไม่ได้ทิศทางความสัมพันธ์ที่คุณจัดเลยคุณไม่เอาคุณรู้สึกว่าเขาไม่แฟร์กับคุณเพราะคุณก็เต็มที่กับเขาคุณช่วยเหลือเขามาตลอด ไพ่ห้าถ้วยที่เกิดขึ้นมันเป็นลักษณะเหมือนกับว่า เขายังผูกพันกันกับอะไรที่มันเสียเสียหายหายหรือคนคนนี้อาจจะมีปมเรื่องของความรักก็ได้ด้วยเหมือนกันนะ ก่อนที่เขาจะเป็นคาสโนวาตัวแม่อย่างเงี้ยนะหรือตัวพ่อในลักษณะที่คบคนเผื่อเลือกขนาดนี้ ในอดีตเขาอาจจะเคยเป็นคนจริงจังกับความรักมาก่อนกับครั้งรักครั้งแรกของเขาอะแล้วมันเหมือนกับว่ารักครั้งแรกของเขาเขาได้รับการทรยศหักหลังมามันเลยกลายเป็นเหมือนกับว่า พอเป็นแบบนั้นเขามีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเคยซื่อสัตย์แล้วเขาความซื่อสัตย์ของเขาเขาไม่ได้ ไม่ได้สิ่งดีๆกลับมาไม่ได้ความซื่อสัตย์จากคนที่เขารักกลับมาเลยทำให้เหมือนกับเขาเปลี่ยนนิสัยกลายเป็นคนคาสโนวาในลักษณะอย่างนั้นห้าถ้วยที่เกิดขึ้นมันเป็นลักษณะของคนที่เหมือนกับว่ามีคนดีๆมากมายมาในความสัมพันธ์นะที่เป็นถ้วยหลังๆแต่เขายังก้มหน้าสนใจกับทิศทางที่มันล้มกะเลกะลาดอยู่เลยเห็นไหมที่อยู่ที่พื้นเนี่ยที่ผ่านมามันเหมือนกับเขายังเสียดายความสัมพันธ์นั้นอยู่และยังไปยัง move on ยังยึดติดกับสิ่งที่มันเป็นความเจ็บปวดของเขาอะแต่มันผิดวิธีไงเพื่อนนึกออกปะว่าตัวเองเจ็บปวดเอาความเจ็บปวดมาโยนใส่คนอื่นมาทำกับคนอื่นเขาแบบนี้บ้างอย่างเงี้ยคนคนนี้ใช้วิธีการแก้ไขปัญหาแบบนั้นและเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เขาทำลับหลังคุณเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นทิศทางที่เหมือนกับว่า คุณรับไม่ได้กับการที่เขาอะทำกับคุณแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ถามว่าเขาคิดถึงความดีคุณไหมแหมก็เจออุปสรรครอบด้านขนาดนี้ทำไมก็จะไม่คิดถึงคุณล่ะเนี่ยไพ่หกเหรียญที่เกิดขึ้นมันเป็นทิศทางของคนเก่าๆอยากวนกลับมาอยากกลับมาขอโทษคุณน่ะมีการจัดไปแล้วตัดสินไปแล้วแต่เขาเหมือนกับว่าจะกลับมาขอโอกาสอยากจะเหมือนกับมาขอโอกาสจากเธออยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อยากจะกลับมาง้อขอคืนดีอีกนะอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นทิศทางของเขามันเป็นลักษณะของคนที่เห็นค่าคุณในวันที่คุณไม่ได้อยู่ในทิศทางชีวิตของเขาแล้วค่ะตอนนี้มันเลยเป็นเหมือนกับว่า ถามว่าเจ็บปวดไหมคนคนนี้ เขา เรียกได้ว่า แม้ภายนอกเขาจะแสดงอาการเหมือนละละเริงลื่นเหมือนฉันไม่มีความรู้สึกอะไรเลยอะไรแบบนี้แต่จริงๆข้างในเขานอนทับดาบอยู่เห็นปะแล้วเวลาเขานอนทับดาบคมหอกคมดาบอีกสามเล่มเนี่ยมันหันเข้ามาทิ่มตัวเขาหมดเลยอีกอันนึงคืออยู่ข้างล่างคือเขานอนทับดาบดาบลงบนหลับดาบลงล่างมันเหมือนกับว่าโดนทุกทิศทุกทางนั่นหมายถึงว่าข้างในเขาเจ็บปวดมากๆกับทิศทางของการที่เขานั้นอาจจะเคยหักหลังคุณหรือว่า ไม่ ไม่จริงใจในความสัมพันธ์กับคุณน่ะคือคบซ้อนในลักษณะอย่างนั้นน่ะ ตอนนี้กลับรู้สึกเหมือนกับว่าคิดได้ค่ะว่าคุณน่ะดีที่สุดแล้วในบรรดาทั้งหมดที่เขาเคยมีมาแต่ว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ทำร้ายคุณไปด้วย ด้วยอ่า ด้วยอารมณ์นิสัยหรือว่าด้วยรอยบาดแผลเก่าในชีวิตของเขานั่นเองนะคะเลยทำให้เขาต้องมาทำร้ายคุณ นั่นเองและทำให้คุณไม่อยู่ในความสัมพันธ์นี้แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเออในบรรดาที่เขาเคยคบซ้อนคบแทรกหรืออะไรก็ตาม รวมถึงกระทั่งดึงคุณเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยเนี่ยและเป็นความสัมพันธ์ทางเลือกตอนนี้เขารู้แล้วว่า คุณเนี่ยคือเป็นเพียงคนเดียวละที่ดีกับเขามากที่สุดแต่เขาก็พลาดไปแล้วนะไพ่หกถ้วยคือเป็นทิศทางหกถ้วยหกเหรียญลงฝั่งเขาหมดเลยนะเป็นทิศทางคนเก่าๆอยากวนกลับมามอบสัมพันธไมตรีที่ดีให้จากในลักษณะของคนที่สำนึกได้คิดได้อยากกลับมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้อีกครั้งอยากกลับมาขอโอกาสนะกลับมาเริ่มต้นอีกครั้งในทิศทางที่เขาอาจจะคิดไม่ถึงหรือเคยได้ทำผิดทำพลาดไปอะไรแบบนี้แต่ถามว่าตัวเขาอยากจะวนกลับมาเนี่ย เขาอยากวนกลับมาจริงๆแต่ความกล้าของเขาเดี๋ยวดูซิว่าเขากล้าขนาดไหนไหนดูซิ The Magician เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะ The Magician เป็นลักษณะเหมือนคนเล่นแร่แปรธาตุอะค่ะ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าต่อให้คุณโกรธเขาไม่อยากคุยกับเขาตัดจบเขาไปแล้วอะไรยังไง คนคนนี้ถามว่าเขากล้าไหมคำตอบคือเขากล้านะคะ เดี๋ยวสุดท้ายก็จะเผชิญหน้าเพื่อสู้กับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละ เหมือนกับ ก็ไม่ได้อยากสูญเสียเธออะแต่ว่ามันควรจะต้องเคลียร์ใจกันสักครั้งไหมอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเขาจะมีความกล้าที่มากขึ้น แล้วก็กล้าที่จะเผชิญหน้าเคลียร์ใจกันกับคุณนะ ตอนนี้มันเหมือนกับตัวเขาเองเขาก็พยายามตั้งกำแพงอยู่ประมาณนึงแต่ไม่ได้ตั้งจริงหรอกเห็นป่ะ อีกไม้ดึงเอามากอดอยู่มันเป็นลักษณะของคนที่แอบมองแอบส่องแอบมอง แต่ก็พรางตัวตนอยู่ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ ใช้สื่อโซเชียลในทางสาธารณะ เป็นพวก TikTok อ่า TikToker หรือว่าจะเป็นพวกของยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ย คนคนที่แอบสอดส่องคุณนะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ใช้ user จริง มีลักษณะของการปลอมตัว การพรางตัวหรือว่าตั้ง user ใหม่ขึ้นมาดูอะไรแบบนี้ค่ะ มีในการทำทิศทางแบบนั้นอยู่นะ เพราะว่าจริงๆแล้วคนคนนี้เขายังไม่สามารถที่ move on จากคุณได้แน่ ไม่งั้นเขาจะสี่ดาบลงได้ไง ความเจ็บปวดเกิดขึ้นเขานอนทับดาบอยู่ เจ็บจากการกระทำของตัวเองเนี่ยนะ ตอนนี้ เดี๋ยวเขาอะจะพยายามหาทางที่เหมือนกับติดต่อสื่อสารกับคุณอีกครั้ง ถ้ามันมีการบล็อกการติดต่อการสื่อสารเกิดขึ้นแม่หมอว่าคนนี้จะใช้วิธีการเดินทางพบเจอแบบเจอหน้าเป็นๆหรือดักรอเจอในลักษณะอย่างนั้น เพราะว่ามันเป็นทิศทางว่าเขาจะต้องเคลียร์ใจคุณให้ได้ และเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะ เพราะว่าไพ่ The Magician มันมันขยายอยู่นั่นเอง เขาจะทำทุกอย่างแหละ เพื่อเหมือนกับว่าให้คุณยอมคุยกับเขาให้ได้อะประมาณนี้นะ แต่คุณอะเดทเห็นป่ะ คุณจบจริง คุณมีความรู้สึกว่าเธอตลกอะไรเนี่ย เธอจะกลับมาทำไม คือคุณไม่เอาแล้ว เดทของคุณนี่คือมันจบ จบแล้วจบจริงเลยเนี่ย เนี่ยขออ่า มันเป็นเหมือนเคียวเกี่ยวข้าวอะเนี่ย คุณพร้อมฟาด เพราะฉะนั้นทิศทางคุณคือลองกลับมาสิ คุณ คุณจะฟาดให้ดูในลักษณะอย่างนั้น เพราะว่ากว่าที่คุณจะกลายเป็นคนเก้าเหรียญได้ คุณเจ็บปวดสาหัสมากว่าที่คุณจะหลุดได้แบบอย่างเงี้ย พอคุณหลุดคุณก็ไม่อยากจะกลับไปอยู่ในทิศทางนั้นแล้วอ่ะ อืม เพราะว่าเขาก็ทำกับคุณเกินไปนะ แต่ The Sun ลง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นทิศทางว่าคุณตัวคุณเองเป็นทั้ง The World The Sun คือคุณเนี่ยเติมเต็มให้กับตัวเองได้ คุณเป็นแสงสว่างที่สร้างความอบอุ่นให้กับคนรอบข้างได้ เป็นคนที่มีคำพูดดีๆ ที่จะชักนำโน้มน้าวคนไปในทิศทางการคิดที่มันดีๆ ในลักษณะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเช็คเช่นเดียวกัน The Sun ที่ตัวคุณเป็นแบบนี้เขาก็มองคุณเป็น The Sun คุณเป็นคนที่ทำให้มา ให้เขาอยากมีชีวิตอย่างมีเป้าหมาย ถ้าในอดีตเขาเที่ยวเกลื่อนไปทั่วในลักษณะอย่างนั้นก็เหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่ทำให้เขาตื่นรู้และทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะมีชีวิตที่มีเป้าหมายมากขึ้น อยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้นเพื่อใครคนหนึ่งที่เขานึกถึงอยู่ ซึ่งในที่นี้ก็คือคุณนะที่เขากำลังนึกถึงอยู่นะคะ แต่ ตอนนี้เขาเจ็บปวดมากเลย เพราะว่าเขาไม่สามารถเดาใจคุณได้เลยสิบดาบลง เขาไม่สามารถเดาใจได้เลยว่าคุณจะยังให้โอกาสเขาอยู่ไหมคุณจะยัง อยากจะคุยกับเขาอยู่ไหมอะไรแบบนี้เพราะว่าสำหรับเขาอ่ะคือเขาไม่เคยลืมคุณแต่สำหรับคุณอ่ะคุณเงียบคุณเดทคุณปิดประตูไปแล้วนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในไพ่ Oracle นิดนึงว่า Oracle จะสรุปเรื่องราวว่ายังไงนะ เขาก็บอกบอกว่า ตัวของเขาเองอ่ะเขาอยากให้มีใครมาช่วยเหลือเขาเหมือนกันนะในความสัมพันธ์นี้ หมายถึงว่าถ้าเกิดมีคนที่รู้จักระหว่างคุณกับเขาร่วมกัน ก็เหมือนกับอยากมีคนกลางที่คอยมาช่วยเหลือเขามาดูแลในความสัมพันธ์นี้เพราะว่าเขาอะอยากให้ความสัมพันธ์อะมันกลับมาเหมือนเดิมนะคะแต่ตัวเขาก็จริงๆก็ไม่ได้กล้ามาแสงจันทร์ที่เกิดขึ้นมันก็คือเหมือนกับ The Moon นั่นเองนะมันเป็นทิศทางว่า เขาคิดถึงคนที่เขา ไม่เคยให้ความชัดเจนเลยในอดีตแต่คนที่เขานึกถึงเนี่ยเป็นคนที่มีความอ่อนโยนเป็นคนที่มีความนุ่มนวลกับเขาอะไรแบบนี้แต่ตัวเขาเองอะทำไมช่วงเวลานั้นเขาถึงกลับรู้สึกว่า เขา ไม่เคยเห็นในสิ่งที่คุณทำให้กับเขามันเป็นความเห็นแก่ตัวของเขาเองนะคะตอนนี้กลับรู้สึกมาตื่นรู้กลับรู้สึกว่ามาเห็นคุณค่าในวันที่สายคือในวันที่คุณน่ะไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์นั้นแล้วหรือวันที่คุณจับผิดจับโป๊ะแตกได้ว่าเขาคบซ้อนคบแทรกหรืออะไรแบบนี้คือมันเป็นทิศทางว่า เขาทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะตอนนี้เขาคิดถึงแต่เรื่องราวที่ผ่านมาว่าที่ผ่านมาตอนที่เขามีคุณน่ะมันมีความสุขมากๆแค่ไหนทำไมตอนนั้นเขาถึงไม่หยุดทำไมตอนนั้นเขาถึงให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้และไม่หยุดในทิศทางที่เขาทำแบบนั้นเมื่อเขาพบเจอแล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลานี้มันเป็นทิศทางของคนที่เขาค่อนข้างจะ นึกเสียดายอยาก กลับมาคืนดีกับคุณน่ะแต่มันเหมือนมันหมดหวังยังไงก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าภายใต้ของคำว่าหมดหวังของเขาอะนะ Magician ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อเหมือนกับว่าให้ความทรงจำที่พวกคุณเคยมีกันและกันอย่างเงี้ยกลับคืนมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งเขาไม่ต้องการสูญเสียคุณน่ะแต่ว่าเขาต้องการการได้รับโอกาสในการแก้ไขกับสิ่งที่เขาได้เคยทำผิดทำพลาดไปในอดีตนั่นเองค่ะอยากให้วนกลับมาอยากให้คุณให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาบอกว่า เขาจะทำมันให้ดีที่สุดกับครั้งนี้เพราะครั้งนี้มันเป็นลักษณะของการที่เขาได้เรียนรู้เขาได้ตื่นรู้แล้วจากการที่คุณกับเขานั้นไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์กันแล้วนะคะเขากลับคิดถึงมากๆเลยเห็นไหม ในอดีตมันเป็นที่เขาเองมันผิดที่เขาเองนะคะก็จบแล้วนะเป็นเรื่องราวของใครก็ไม่รู้สำหรับวันนี้ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะคะไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้ดูเป็นความบันเทิงนะสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะบ๊ายบายค่ะคิวดูดวงจองได้อยู่ตลอดเวลานะคะแม่หมอยังสามารถดูดวงได้อยู่นะเพื่อนมือเจ็บจริงแต่ว่า มันทำได้นะ ก็โทรมาจองคิว นัดคิว นัดหมายเวลาได้เลยนะคะ ถ้าให้แนะนำแม่หมอก็จะแนะนำเป็นแพ็กเกจใหญ่นั่นแหละ เป็นกราฟชีวิตเลขเจ็ดตัวไพ่สิบสองใบ ไม่ผิดหวังค่ะ รับรองนะ อันนี้อยากจะให้เปิดใจแล้วก็ลองดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ